ไม่อยากใส่แว่น ไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์จะทำเลสิกดีไหม ถ้าไม่ทำเลสิกจะทำเป็น PRK ReLEx SMILE หรือว่า ICL ได้ไหม แต่ละวิธีมีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร แล้วเราควรจะเลือกทำวิธีไหนดี สวัสดีค่ะ หมอพัทจาก Doctor Pat Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องการทำเลสิก นอกจากเลสิกแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วมันยังมีวิธีอื่นที่จะแก้ไขสายตาอะไรได้บ้าง เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างว่ามี PRK มี ReLEx SMILE หรือว่ามี ICL ก็จะมาดูว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรแล้ว เราเนี่ยควรจะเลือกทำวิธีไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังอยากที่จะทำเลสิกหรือว่าไปถึงขั้นที่ว่ากำลังหาข้อมูลและว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีเนี่ยแนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบก็เชื่อว่าจะได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะคะว่า refractive surgery หรือว่าการผ่าตัดแก้ไขสายตาจริง ๆ แล้วมีหลายวิธี แต่คนส่วนมากเนี่ยก็จะติดเรียกรวมๆว่าเลสิกอยู่นะคะ หลักๆ ก็จะมีรวมทั้งหมด สี่ วิธี เลสิก PRK ReLEx SMILE แล้วก็ ICL แต่ก่อนที่จะไปอธิบายแต่ละวิธีจะขออธิบายหลักการคร่าวๆของทุกวิธีก่อนว่าทำไม refractive surgery พวกนี้เนี่ยมันถึงสามารถแก้ไขทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้ชัด โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์ได้นะคะ ก็คือปกติแล้วเวลาที่เรามีค่าสายตาที่ผิดปกติไม่ว่าจะเป็นสั้นยาวเอียง มันเกิดมาจากการที่แสงจากการมองวัตถุใด ๆ ไม่ตกลงพอดีที่จอประสาทตา เราก็เลยมองเห็นไม่ชัด เราก็เลยไปใช้ตัวเลเซอร์ช่วยกรอทำให้กระจกตาของเรามีรูปทรงที่เปลี่ยนไป ที่สามารถที่จะรวมแสงทำให้แสงเนี่ยตกลงพอดีที่จอประสาทตาได้ค่ะ หากเราเป็นสายตาสั้น ซึ่งเกิดจากการที่แสงตกก่อนที่จะถึงจอประสาทตา เราก็จะใช้เลเซอร์กรอให้มันแบนลง เพื่อที่จะทำให้กระจกตาเนี่ยรวมแสงได้น้อยลง แสงก็เลยไปตกลงพอดีที่จอประสาทตา หากเราเป็นสายตายาวก็คือแสงเนี่ยตกหลังจอประสาทตา เราก็เลยไปใช้เลเซอร์กรอให้กระจกตาเนี่ยมันโค้งมากขึ้น ก็จะได้รวมแสงได้มากขึ้นทำให้แสงมาตกลงพอดีที่จอประสาทตาได้เหมือนกันค่ะ ส่วนสายตาเอียงเนี่ยมันเกิดจากการที่กระจกตาเนี่ยมันมีความโค้งที่ไม่เท่ากันในแต่ละทิศทาง เราก็เลยไปใช้เลเซอร์ในการกรอทำให้มันโค้งพอๆกัน ก็จะทำให้แสงเนี่ยตกลงพอดีที่จอประสาทตานั่นเองค่ะ การใช้เลเซอร์ในการกรอกระจกตาให้มีรูปทรงที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นหลักการของเลสิก PRK แล้วก็ SMILE ส่วน ICL เนี่ยจะต่างจากพวกไม่ได้มีการใช้เลเซอร์ไปกรอกระจกตา แต่จะเป็นการผ่าตัดใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปในตาอีกอันนึงเลยนะเพื่อที่จะช่วยในการรวมแสงหรือว่าถ่างแสงทำให้แสงตกลงพอดีที่จอประสาทตาได้ค่ะ เข้าใจหลักการคร่าวๆแล้วก็มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันทำยังไงบ้าง เริ่มที่วิธีแรกก็คือเลสิกเป็นวิธีที่ชื่อคุ้นหูที่สุดเลยนะ วิธีการก็คือเราจะใช้เลเซอร์ยิงไปที่กระจกตาทำให้กระจกตาเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกับฝาพับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดฝาพับเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ใช้เลเซอร์อีกตัวหนึ่งในการยิงกรอกระจกตาให้มีรูปทรงที่พอดีกับที่เราคำนวณมาแล้วว่ามันจะสามารถรวมแสงทำให้แสงเนี่ยไปตกลงพอดีที่จอประสาทตาได้ พอเรากรอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปิดฝาพับเนี้ยลงกลับไปที่เดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินนะคะว่ามันเรียกว่าเฟมโตเลสิกก็อาจจะสงสัยว่าคำว่าเฟมโตเนี่ยมันคืออะไร การเปิดฝาพับที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีวิธีในการเปิดฝาพับทั้งหมด สอง วิธีค่ะ วิธีแรกคือใช้ ตัวเลเซอร์ที่เรียกว่า femtosecond laser ก็เลยเรียกว่า femto LASIK ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเป็นวิธีดั้งเดิมก่อนหน้าที่จะใช้เลเซอร์ก็คือจะใช้เป็นตัวใบมีดที่เรียกว่า microkeratome เรียกว่าเป็นเลสิกใบมีดนั่นเอง ในปัจจุบันเนี่ย femto LASIK ก็จะเป็นที่นิยมมากกว่า เพราะว่าความแม่นยำที่สูงกว่า อย่างไรก็ตามตัวของเลสิกใบมีดเนี่ยก็ยังมีที่ใช้อยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แม่นยำเท่าตัวของเลเซอร์ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาก็จะถูกกว่าค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของเลสิกกันนะคะ ข้อดีของเลสิกข้อแรกก็คือ visual recovery หรือว่าการมองเห็นหลังการทำเลสิกจะเห็นชัดเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆ เปิดตาออกมาเนี่ยก็จะเห็นชัดตั้งแต่วันแรกคนไข้เนี่ยก็จะรู้สึกว้าวมากๆ ข้อที่ สอง ก็คือไม่ค่อยเจ็บเพราะว่าตัวของเลสิกเนี่ยเป็นการใช้เลเซอร์กรีดบริเวณกระจกตาเป็นแผลเล็กๆ ไม่ได้มีการถลอกของกระจกตาเหมือนวิธี PRK ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไป หลังผ่าตัดก็จะไม่ค่อยเจ็บวิธีนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ลาหยุดงานได้ไม่กี่วันนะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยสามารถไปทำงานต่อได้เลยค่ะสำหรับข้อเสียของเลสิกข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องตาแห้ง จริง ๆ แล้ว refractive surgery ไม่ว่าจะเป็นเลสิก smile หรือว่า PRK เนี่ยทุกวิธีก็ทำให้ตาแห้งได้ทั้งหมด แต่ว่าตัวเลสิกเนี่ยจะตาแห้งเยอะที่สุดเลยค่ะ เมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆ มันก็เกิดมาจากการที่ว่าเลสิกที่เราใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยไปกรีดให้เป็นวงเป็นฝาพับใช่ไหมคะ การกรีดที่กระจกตาแบบนี้มันก็จะไปตัดโดนเส้นประสาทที่บริเวณกระจกตาเราเกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการตาแห้งค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีตาแห้งอยู่เดิมเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำให้ทำเป็นวิธีเลสิกนะคะ เพราะว่ามันก็จะยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่นะ ก็อาจจะต้องไปรักษาตัวของตาแห้งให้ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยมาทำนะคะ อย่างไรก็ตามตาแห้งจากการทำเลสิกเนี่ยก็จะสามารถค่อยๆดีขึ้นได้ในระยะเวลาประมาณ สามถึงหก เดือนค่ะ ข้อเสียข้อที่สองเลสิกเนี่ยมันจะมีการทำฝาพับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการที่เราทำฝาพับ เช่น ฝาพับฉีกขาด ฝาพับเคลื่อน หรือมีเศษมีอะไรเนี่ยไปติดใต้ฝาพับนะคะ อันนี้ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อย ข้อเสียข้อที่สามนะคะก็คือกระจกตาของคนที่ทำเลสิกเนี่ยจะไม่แข็งแรงเท่ากับกระจกตาของคนทั่วไป เพราะว่ามันเคยมีการกรีดเปิดเป็นฝาพับขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งฝาพับเนี่ยต่อให้เราปิดลงไปแล้วก็แผลมันสมานหลังจากทำเลสิกใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะไม่แข็งแรงเท่ากับกระจกตาของคนทั่วไปอยู่ดีค่ะ หลังจากที่ทำเลสิกถึงแม้ว่าจะนาน สิบถึงยี่สิบ ปีหลังจากทำไปแล้ว ตัวฝาพับเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเคลื่อนได้ถ้าเกิดว่าเจออุบัติเหตุที่แรงมากจริงๆ เช่นโดนต่อยหรือว่าโดนกระแทกที่บริเวณดวงตา ดังนั้นในอาชีพที่มีความเสี่ยงที่จะโดนกระทบกระแทกบริเวณดวงตา เช่นตำรวจทหารหรือว่าเล่นกีฬาอะไรที่ค่อนข้างที่จะ extreme มีความเสี่ยงที่จะมีอะไรมากระแทกโดนตาได้เนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำให้ทำเลสิกนั่นเอง เพราะว่ามีโอกาสที่ตัวของฝาพับเนี่ยจะเคลื่อนได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ก็คือความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระจกตาโก่งตามมาได้ เนื่องจากมันมีการกรีดลงไปที่บริเวณเนื้อกระจกตาเพื่อที่จะทำฝาพับกระจกตาก็เลยมีความแข็งแรงที่ลดน้อยลง มันก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดเป็นกระจกตาโก่งตามมาได้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลย เพราะว่าจะมีสายตาที่มัวลงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามปกติแล้วเนี่ยจักษุแพทย์ที่เป็นคนทำเรื่องของเลสิกเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณก่อนที่จะตัดสินใจเลือกวิธีว่าคนไข้เนี่ยปลอดภัยที่จะทำเลสิกได้ไหม ก็จะตรวจตาอย่างละเอียด เพื่อที่จะดูว่า ความหนาของกระจกตาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน มีค่าสายตามากน้อยแค่ไหน ซึ่งพวกนี้ก็จะเอามาคำนวณว่าสุดท้ายแล้วเนื้อกระจกตาที่เหลือจากการกรีดเปิดฝาพับส่วนที่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยจะเหลือมากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเหลือน้อยเกินไป มันก็จะเสี่ยงเกิดกระจกตาโก่งมาก ก็จะไม่แนะนำให้ทำวิธีเลสิกก็จะแนะนำไปทำวิธีอื่น เช่น PRK หรือว่า ReLEx SMILE ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนั่นเองค่ะ โอเคมาต่อกันที่วิธีที่สองนะคะก็คือ PRK หลักการของ PRK เนี่ยจริงๆก็คล้ายๆเลสิกเลยก็คือจะใช้ตัวเลเซอร์ในการกรอกระจกตาทำให้มีรูปทรงที่เราต้องการ อย่างไรก็ตาม PRK เนี่ยจะไม่ได้มีการเปิดฝาพับแต่จะเป็นการขูดผิวกระจกตาเราออกก่อน อาจจะใช้เป็นแอลกอฮอล์ช่วยในการขูดผิวกระจกตา หรือว่าอาจจะใช้เป็นเลเซอร์ยิงสลายตัวผิวกระจกตาไปเลยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เลเซอร์ในการยิงกรอผิวกระจกตาให้ได้เป็นรูปทรงที่ต้องการ เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ซึ่งผิวกระจกตาที่ถูกขูดออกไปตอนแรกนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างเซลล์ผิวขึ้นมาใหม่ แล้วก็สมานปิดรอยถลอกบริเวณกระจกตาได้ในระยะเวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ ข้อดีของวิธี PRK นะคะ เนื่องจากมันไม่มีการทำเป็นฝาพับใช่ไหมคะ ภาวะแทรกซ้อนจากการทำฝาพับแบบที่ได้บอกไปเนี่ยก็จะไม่มีนะคะ คนที่ทำอาชีพที่มีความเสี่ยงที่จะมีการกระทบกระแทกบริเวณดวงตาเนี่ย เช่นตำรวจทหาร หรือว่าเล่นกีฬาที่ค่อนข้าง extreme เนี่ยก็จะสามารถทำวิธีนี้ได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดฝาพับเคลื่อนในอนาคต ข้อที่สองนะคะก็คือกระจกตาจะแข็งแรงมากที่สุดเมื่อเทียบกับทุกวิธี เพราะว่าไม่ได้มีการกรีดบริเวณเนื้อกระจกตาทำเป็นฝาพับอะไรใดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในคนที่มีกระจกตาบางอยู่เดิม หรือว่ามีค่าสายตาที่ค่อนข้างเยอะที่เมื่อสักครู่บอกว่าพอคำนวณไปแล้วเนี่ยเนื้อกระจกตาส่วนที่ยังแข็งแรงจะเหลือค่อนข้างน้อย แล้วเสี่ยงทำให้เกิดเป็นกระจกตาโก่งเนี่ยก็จะสามารถมาทำวิธีนี้ได้ค่ะ ข้อที่สามก็คือเรื่องของตาแห้งเนี่ยจะน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับเลสิกหรือว่าสมายนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการกรีดเป็นแผลบริเวณกระจกตานะคะ ก็จะไม่ได้ไปตัดโดนเส้นประสาทบริเวณกระจกตาค่ะ ข้อสุดท้ายเทคนิคในการทำเนี่ยก็จะง่ายที่สุดเมื่อเทียบกับเลสิกหรือว่าสมายราคาเนี่ยก็จะถูกที่สุดด้วยค่ะสำหรับข้อเสียของ PRK ข้อแรกหลังทำเนี่ยจะเจ็บมากที่สุดนะคะ เมื่อเทียบกับเลสิกหรือว่าสมายตอนทำเนี่ยไม่ค่อยเจ็บนะคะ เพราะว่ามียาชาแต่ว่าหลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์หลังทำไปแล้วเนี่ยจะเจ็บมากนะคะ อันเนี้ยมันก็มีสาเหตุมาจากการที่เราเวลาเราทำ PRK เนี่ยมันจะมีการขูดผิวกระจกตาออกไปก่อนที่จะยิงเลเซอร์กรอเหนือกระจกตาใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนเรามีแผลถลอก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะแสบแล้วก็รู้สึกเจ็บมาก ปกติแล้วเนี่ยแผลถลอกเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ กว่าที่แผลจะหายนะคะ ดังนั้นมันก็จะเจ็บได้อยู่ อย่างไรก็ตามเนี่ยจักษุแพทย์ก็จะมีการใส่คอนแทคเลนส์ครอบเอาไว้เพื่อที่จะช่วยลดอาการเจ็บ แล้วก็จะมียาหยอดแล้วก็ยากินช่วยบรรเทาอาการด้วยค่ะ ข้อเสียข้อที่สองของ PRK ก็คือตัว Visual Recovery หรือว่าการมองเห็นชัดหลังจากที่ทำ PRK ไปเนี่ยจะช้าที่สุดเลยนะคะ เมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันต้องรอให้แผลถลอกเนี่ยหายดีด้วย บางคนเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์ถึงหลักเดือนได้เลยค่ะ ดังนั้นวิธี PRK เนี่ยก็อาจจะ เหมาะสำหรับคนที่สามารถที่จะหยุดงานได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันจะยังเห็นไม่ชัด แล้วก็จะยังมีอาการเจ็บได้อยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ ข้อเสียข้อสุดท้ายของ PRK ก็คือความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนของ PRK ที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือกระจกตาเป็นฝ้าค่ะ จะมีโอกาสมากในคนที่มีประวัติเป็นแผลประเภทคีลอยด์หรือว่าคนที่มีค่าสายตาที่ค่อนข้างเยอะ ที่จำเป็นจะต้องกรอตัวเนื้อกระจกตาไปเยอะเนี่ยก็จะยิ่งมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดกระจกตาเป็นฝ้าได้ค่ะ อย่างไรก็ตามโอกาสที่จะเกิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อย แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยจักษุแพทย์ก็จะมีการใช้ยาระหว่างการทำ PRK เพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดกระจกตาเป็นฝ้านะคะแล้วก็เป็นยาหยอดหลังจากที่ทำด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงวิธีที่ สาม กันแล้วนะคะ ก็คือ ReLEx SMILE หรือว่าที่ย่อมาจาก Small Incision Lenticule Extraction วิธีนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาทีหลังสุดเลยนะ ก็คือ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งจะ approve ในการใช้เนี่ยประมาณปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบแปด นี่เองนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะนิยมมาก ๆ เลยค่ะ หลักการเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือ small incision แทนที่จะใช้เลเซอร์กรีดเป็นวงให้เป็นฝาพับเหมือนกับเลสิกเนี่ยก็จะไม่ได้กรีดเป็นวงละ แต่ว่ากรีดแค่เป็นแผลเล็ก ๆ ประมาณ สองมิลลิเมตรที่บริเวณกระจกตาเท่านั้นค่ะ และแทนที่จะใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยกรอกระจกตาทำให้มีรูปทรงที่ต้องการเหมือนกับเลสิกหรือว่า PRK อันนี้จะไม่ได้เป็นการกรอและ แต่จะใช้เลเซอร์ในการยิงส่วนที่จะกรอออกเนี่ยให้กลายเป็นชิ้นเดียวกันเลย มันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนไส้ในที่อยู่ตรงกลางของกระจกตา โดยชิ้นเลนส์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นชิ้นเลนส์แบนๆ ก็จะเรียกว่า lenticule ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะดึงตัวชิ้นเลนส์ที่เหมือนเป็นไส้ในเนี่ยออกทางแผล สองมิลลิเมตรที่บอกไปก่อนหน้านี้ ก็จะเรียกว่าเป็น lenticule extraction นั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีนี้เนี่ยก็จะไม่ต้องเปิดเป็นฝาพับเหมือนกับเลสิกแล้วก็ไม่ต้องขูดกระจกตาแบบวิธี PRK ค่ะ อย่างไรก็ตามตัว ReLEx SMILE เนี่ยก็จะแตกต่างจากเลสิกกับ PRK ตรงที่ในปัจจุบันเนี่ยจะใช้สำหรับรักษาได้แค่สายตาสั้นกับสายตาสั้นเอียงสำหรับสายตายาวเนี่ยตัว เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ approve ให้ใช้นะคะ ยังอยู่ในช่วงกำลังศึกษากันอยู่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีให้ใช้ได้ค่ะสำหรับข้อดีของ ReLEx SMILE นะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือเจ็บน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าแผลเนี่ยแค่ สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่ สอง ก็คือตาแห้งน้อยกว่าเลสิกเพราะว่าแผลแค่ สอง มิลไม่ได้กรีดเป็นวงเหมือนกับเลสิกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเส้นประสาทที่โดนกรีดไปเนี่ยก็จะน้อยกว่าเลสิกนั่นเองค่ะ ข้อที่ สาม ก็คือ visual recovery หรือว่าการมองเห็นหลังผ่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเร็วเช่นกัน แต่ว่าก็จะไม่ได้ชัดแจ๋วตั้งแต่วันแรกเหมือนกับเลสิกนะคะ ข้อที่ สี่ นะคะก็คือวิธีนี้ก็จะมีกระจกตาที่แข็งแรงกว่าเลสิกเนื่องจากไม่มีฝาพับอาชีพตำรวจทหาร หรือว่าเล่นกีฬาที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงที่จะกระทบกระแทกบริเวณดวงตาเนี่ยก็จะสามารถทำวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับข้อเสียของ ReLEx SMILE ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดของค่าสายตาที่สามารถทำได้ อย่างที่บอกไปว่าทำได้แค่สายตาสั้นกับสั้นเอียงใช่ไหมคะก็คือสายตายาวเนี่ยปัจจุบันยังไม่ได้รับการ approve นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของสายตาสั้นกับสายตาเอียงเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดมากกว่า PRK กับ LASIK นะคะทำไม่ได้ในสายตาที่สั้นน้อยกว่า ร้อย แล้วก็สายตาเอียงที่น้อยกว่า เจ็ด สิบห้า หรือว่าสายตาเอียงมากกว่า สามร้อย ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยสาเหตุส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการที่ว่าถ้าเกิดสายตาค่ามันน้อยมากๆเนี่ยตัวชิ้นเลนส์ที่เราตัดออกมาเป็นไส้ในของกระจกตาเนี่ยมันจะบางมากนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ดึงออกมายาก มีความเสี่ยงที่จะดึงออกมาแล้วขาดกลางอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยไม่ approve ให้ทำในคนที่มีค่าสายตาน้อยเกินไปค่ะสำหรับข้อเสียข้อที่สองนะคะ ก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ในวิธีการทำ ReLEx SMILE ซึ่งก็คือภาวะแทรกซ้อนจากตัวชิ้นเลนส์นั่นเอง เช่น ชิ้นเลนส์เนี่ยดึงออกมาไม่ได้ ดึงออกมายาก หรือว่าดึงออกมาแล้วขาดกลาง หรือดึงออกมาไม่หมดนะคะ เหลือบางเศษบางส่วนอยู่ข้างใน ซึ่งอันเนี้ยโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องทราบไว้ก่อนที่จะตัดสินใจทำข้อเสียข้อที่สามนะคะ ก็คือกระจกตาเนี่ยถึงแม้ว่าจะแข็งแรงกว่าวิธีเลสิกเพราะว่าไม่มีการเปิดฝาพับใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แข็งแรงเท่ากับ PRK อยู่ดี ก็คือเขาพบว่าในคนที่ค่าสายตาเยอะมากๆ หรือว่ากระจกตาบางมากๆเนี่ยก็อาจจะยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นกระจกตาโก่งได้อยู่ดี ถึงแม้ว่าจะน้อยมากๆก็ตามค่ะ ข้อเสียข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือราคาสูงที่สุดเลยเมื่อเทียบกับเลสิกหรือว่า PRK มาถึงวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือ ICL ซึ่งเป็นการใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปในลูกตา วิธีการก็คือจะเปิดแผลเล็กๆที่บริเวณกระจกตา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปในลูกตาเราเลยค่ะ ซึ่งเลนส์ตาเทียมตัวเนี้ยก็จะไปอยู่หน้าเลนส์ตาของเรา ไปช่วยรวมแสงถ่างแสงหรือว่าทำให้แสงเนี่ยมันตกลงพอดีที่จอประสาทตาเราได้ค่ะ แต่ว่าเนี้ยจะไม่เหมือนผ่าตัดต้อกระจกนะคะ ต้อกระจกเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเอาเลนส์ตาเดิมของเราออกแล้วใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปแทนที่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี้ยเลนส์ตาเดิมเราไม่ได้เอาออกนะคะ แล้วเราใส่เลนส์อีกตัวหนึ่งเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเลนส์ตาเดิมของเราค่ะสำหรับข้อดีของ ICL ข้อแรกเนี่ยก็คือสามารถทำได้ในค่าสายตาสูงๆ เช่น สั้นยาวเอียงเยอะๆ ที่ไม่สามารถทำสามวิธีแรกได้เพราะว่าเนื้อกระจกตาเนี่ยไม่พอนะคะ โดย ICL เนี่ยสามารถใช้แก้ได้ถึงสายตาสั้น สองพัน สายตายาว หนึ่งพัน แล้วก็สายตาเอียง หกร้อย เลยค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะก็คือกระจกตาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่า สาม วิธีแรกนะคะ เพราะว่าเป็นการใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปในลูกตาไม่ได้ไปยุ่งไปกรอไปกรีดอะไรบริเวณกระจกตา ข้อดีข้อที่สามนะคะก็คือแผลที่บริเวณกระจกตาเนี่ยก็เป็นแผลเล็กๆ เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็จะตาแห้งน้อยกว่าเลสิกนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเพราะไม่ได้มีรอยถลอกเหมือน PRK นั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสียของ ICL วิธีนี้จะแตกต่างจาก สาม วิธีที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ตรงที่มันมีการผ่าเข้าไปในลูกตาของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดเข้าไปในลูกตา มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆ แต่จำเป็นที่จะต้องทราบก่อนที่จะตัดสินใจทำยกตัวอย่างเช่น มีการติดเชื้อในลูกตา มีต้อกระจกก่อนวัยอันควร มีความผิดปกติของจอประสาทตา หรือว่าทำให้ไปกระทบกับเซลล์ที่อยู่ด้านในของกระจกตาค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทั้ง สี่ วิธี เพื่อนๆ บางคนก็อาจจะตัดสินใจได้แล้วว่าอยากที่จะทำ refractive surgery อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำ refractive surgery ได้ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำไปตรวจตากับจักษุแพทย์ก่อนนะคะ โดยอันนี้ก็เป็นข้อห้ามคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถทำ refractive surgery ได้ ข้อแรกเนี่ยก็คือค่าสายตายังไม่คงที่ค่ะ ค่าสายตาคงที่เนี่ยหมายถึงเปลี่ยนแปลงไม่เกิน ห้าสิบ ใน หนึ่ง ปีนะคะ การทำ refractive surgery ไม่ว่าจะเป็น LASIK SMILE หรือว่า PRK หรือ ICL เนี่ยมันจะเป็นการแก้ไข ณปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเกิดทำไปแล้วค่าสายตาเรายังไม่คงที่เนี่ยอีกสักปี สอง ปีค่าสายตาเราเปลี่ยนก็จะกลับมามัวต้องกลับมาใส่แว่นเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่แนะนำถ้าค่าสายตายังไม่คงที่นั่นเองค่ะ ข้อที่ สอง ก็คืออายุน้อยเกินไป จริง ๆ แล้วเนี่ย เอฟ ดี เอ เนี่ยเขา approve ให้ใช้ตั้งแต่อายุประมาณ สิบแปด ปีเป็นต้นไป แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเริ่มทำที่อายุประมาณ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไปนะ ก็เหมือนข้อแรกเลยก็คือยิ่งอายุน้อยค่าสายตาเนี่ยก็จะยังไม่คงที่ ข้อที่ สาม นะคะก็คือเป็นโรคกระจกตาโก่งอยู่เดิม อันนี้จะรู้ได้เนี่ยก็ต้องไปตรวจนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีค่าสายตาเปลี่ยนแปลงเร็ว หรือว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆ เช่น ตัดแว่นเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะว่าอาจจะมีโรคกระจกตาแฝงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ อย่างที่บอกไปว่าการทำเลสิกหรือว่า SMILE อะไรพวกนี้มันก็ไปทำให้กระจกตาเนี่ยแข็งแรงน้อยลง แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นกระจกตาโก่งตามมาได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกระจกตาโก่งตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งแย่เลยนะคะ หลังจากที่ทำเลสิกอะไรพวกนี้ไปกระจกตาก็จะยิ่งโก่งหนักกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปตรวจตาก่อนเพื่อให้ทราบว่าเราเนี่ยไม่ได้มีภาวะนี้ซ่อนอยู่นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือคนที่มีโรคตาอยู่เดิมค่ะอันนี้ก็คือควรจะไปรักษาก่อน เช่น สมมติว่าใครที่มีค่าสายตาสั้นมากๆ จริง ๆ แล้วอาจจะมีโรคของจอประสาทตาแอบซ่อนอยู่ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะไปตรวจก่อนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยไปตรวจแล้วเจอว่าเป็นต้อหินนะคะอันนี้ก็ควรจะรักษาก่อน หรือว่าเป็นตากุ้งยิง หรือว่าเป็นเปลือกตาอักเสบหรือว่าเป็นตาแห้งเยอะมากๆเนี่ยก็แนะนำให้รักษาก่อนที่จะไปทำพวกเลสิกอะไรพวกนี้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือคนท้องหรือว่าคนที่ให้นมบุตรอยู่นะคะ เพราะว่าค่าสายตากระจกตาเราเนี่ยจะยังไม่คงที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่แนะนำให้ทำนั่นเองค่ะ ทีเนี้ยก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วจะทำวิธีไหนดี จะทำเลสิก PRK หรือว่า SMILE ดีนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะค่อนข้างตัดสินใจยากระหว่าง สาม วิธีนี้ ICL เนี่ยส่วนมากก็คือค่าสายตาจะต้องแบบสูงมากๆที่ทำสามวิธีแรกไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะไม่ค่อยต้องเอามาตัดสินใจร่วมกันนะคะ ถ้าพูดถึงในแง่ประสิทธิภาพการมองเห็นชัดจากงานวิจัยแต่ละวิธีเนี่ยไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ทุกวิธีเนี่ยเห็นชัดหมดหลังทำเนี่ยก็ไม่ต้องใส่แว่นนะคะ อย่างไรก็ตามเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำได้ทุกวิธีนะคะ เช่น ไปตรวจปุ๊บเจอว่ากระจกตาเนี่ยบางเกินไปนะคะ ก็อาจจะไม่สามารถทำเลสิกได้ หรือว่ามีค่าสายตาที่เยอะมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องไปทำ ICL เป็นต้นค่ะ หรือว่าอยากทำ ReLEx SMILE แต่ว่าดันมีค่าเป็นค่าสายตายาว หรือว่าค่าสายตาเอียงที่มากเกินไปเนี่ยก็จะไม่สามารถทำ ReLEx SMILE ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ไปตรวจก่อนเพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยมีข้อห้ามของวิธีไหนไหมหรือว่าสามารถทำวิธีไหนได้บ้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาประเมินร่วมกับจักษุแพทย์อีกทีว่าเราเนี่ยชอบข้อดีข้อเสียของวิธีไหน หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับวิธีไหน รวมถึงสามารถที่จะรับความเสี่ยงของวิธีไหนได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตารางของราชวิทยาลัยจักษุของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่แสดงว่าค่าสายตาเท่าไหร่เนี่ยสามารถทำเลสิกวิธีไหนได้บ้าง อย่างไรก็ตามก็แนะนำให้ไปตรวจตาก่อนอย่างที่ได้บอกไปนะคะ เพราะว่าต่อให้เรามีค่าสายตาอยู่ใน range ที่สามารถทำวิธีใด ๆ ได้นะคะ แต่ว่าพอไปตรวจแล้วกระจกตาเราอาจจะหนาไม่พอดังนั้นเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะทำวิธีนั้นไม่ได้นั่นเองค่ะ นอกจากผลข้างเคียงแล้วก็ข้อเสียของแต่ละวิธีที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะมีข้อเสียอื่น อื่นที่จำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนที่จะทำ refractive surgery ดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือการเกิด glare หรือว่า halo หมายถึงแสงแตกหรือว่าแสงเป็นวงรอบดวงไฟ ซึ่งอันนี้สามารถเกิดได้ใน refractive surgery ทุกๆ วิธีเลยค่ะ เราก็จะเป็นเยอะยิ่งในกรณีที่ขับรถเวลากลางคืนนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทราบไว้ก่อนที่จะตัดสินใจทำ refractive surgery ว่าจะสามารถเกิดแสงแตกแสงเป็นวงพวกนี้ได้นะคะ ข้อที่ สอง ก็คือมีโอกาสที่จะมีเหลือค่าสายตาปริมาณน้อยๆ ได้ ซึ่งอันเนี้ยความเสี่ยงเกิดขึ้นน้อยมากค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะก็คือมีโอกาสที่ค่าสายตาเนี่ยจะเปลี่ยนอีก เช่นหลังทำไปแรกๆเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะคะ ผ่านไป สอง ปี สาม ปีเนี่ยเริ่มกลับมามัวใหม่ พอไปตรวจเนี่ยก็พบว่าสายตาเนี่ยกลับมาสั้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ จะเรียกว่า regression ส่วนมากเนี่ยก็อาจจะเกิดในคนที่ทำในอายุน้อยๆนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดทำอายุน้อยมากๆเนี่ยบางทีค่าสายตายังไม่คงที่ค่ะ กับกรณีที่ สอง ก็คือเป็นคนที่ใช้สายตาเยอะนะคะ อันนี้ก็มีความเสี่ยงที่ค่าสายตาจะเปลี่ยนได้อีกหลังจากที่ทำเลสิกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีค่าสายตาที่เปลี่ยนหลังจากที่ทำพวกเลสิกอะไรพวกนี้ไปแล้วนะคะ มันก็มีทางที่จะสามารถแก้ไขได้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นการ enhancement อย่างไรก็ตามอันนี้จะต้องไปปรึกษาจักษุแพทย์แล้วก็ไปตรวจตาใหม่ก่อน เพื่อที่จะดูว่ากระจกตาของเราเนี่ยมันเพียงพอที่จะเหลือให้ทำวิธีไหนได้บ้างนะคะเนี่ยก็จะต้องไปปรึกษากับจักษุแพทย์เพิ่มเติมค่ะ โอเคค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะ บางคนเนี่ยก็จะถามว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยทำเลสิกได้ไหมคำตอบก็คือได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขา approve ให้ทำตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีถึงอายุ ห้าสิบสอง ปีเลยค่ะ อย่างไรก็ตามมันก็จะมีประเด็นที่จะต้องรู้นะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของสายตายาวตามอายุหรือว่า presbyopia เป็นการมองใกล้ไม่ชัดจะเริ่มเป็นเมื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปีเป็นต้นไป ประเด็นที่ สอง ก็คือการเกิดต้อกระจก ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะเริ่มเป็นในอายุประมาณ ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปค่ะ มาดูเรื่องสายตายาวตามอายุกันก่อน ก็คือเป็นภาวะที่มองใกล้ไม่ชัดเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยจะเริ่มเป็นที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีเป็นต้นไปค่ะ อันนี้ถ้าอยากฟังละเอียดเนี่ยสามารถไปฟังในคลิปที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ โดยสายตายาวตามอายุเนี่ยมันจะมีปัญหากับเรื่องการทำเลสิกอะไรพวกนี้ตรงที่วิธีการแก้ของมันเนี่ยคือการใส่แว่นสำหรับมองใกล้ค่ะ ดังนั้นสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำเลสิกหรือว่า Smile PRK อะไรพวกนี้ตอนอายุ สามสิบห้า ปี ประโยชน์ของการที่ไม่ต้องใส่แว่นเนี่ยมันจะอยู่ไปได้อีกแค่ประมาณ ห้า ปีนั่นเองค่ะ ก็คือ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า พอ สี่สิบ เริ่มมามีสายตายาวตามอายุก็จะต้องกลับมาใส่แว่นมองใกล้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีช่วงที่ไม่ต้องใส่แว่นค่อนข้างน้อยก็คือประมาณ ห้า ปี ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่มีสายตายาวตามอายุแล้วก็คือมองใกล้ไม่ชัดแล้วเนี่ยแล้วมีคำถามว่าอยากจะทำเลสิกหรือว่า Smile PRK อะไรพวกนี้ทำได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้ค่ะ เช่นอายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยยังสามารถทำเลสิกได้นะคะ มันก็จะมีทางเลือกที่ไม่ค่อยเหมือนกับคนที่มีอายุน้อย ทางเลือกแรกก็คือสามารถทำพวกเลสิกอะไรพวกนี้ refractive surgery ได้ก็สามารถมองไกลได้ชัด แต่พอจะมองใกล้จะอ่านหนังสือจะต้องใส่แว่นสำหรับมองใกล้เพิ่ม ประโยชน์ของการที่ไม่ต้องใส่แว่นจาก refractive surgery เนี่ยก็จะน้อยลง ทางเลือกที่ สองสำหรับคนที่มีสายตายาวตามอายุแล้ว แต่ว่าก็อยากทำ refractive surgery ด้วย แล้วก็ไม่อยากใส่แว่นด้วยนะคะ อันนี้มันก็จะมีทางเลือกที่เรียกว่า monovision ค่ะ หลักการของ monovision นะคะก็คือการที่ทำให้ตาข้างนึงเนี่ยมองไกลชัดก็คือแก้ค่าสายตาให้ปกติเลย ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยแก้ค่าสายตาให้เหลือเป็นสายตาสั้นประมาณ หนึ่ง ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งสายตาสั้นเนี้ยจะเอาไว้ใช้สำหรับการมองใกล้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยการทำ monovision ก็จะสามารถทำให้ทั้งมองไกลแล้วก็มองใกล้ได้ชัด โดยที่ใช้ตาข้างหนึ่งเป็นหลักนั่นเอง ข้อดีของ monovision เนี่ยก็คือการที่ไม่ต้องใส่แว่น ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเนื่องจากเป็นการใช้ตาข้างใดข้างหนึ่งเป็นหลัก ดังนั้น การมองระยะใดๆเนี่ยก็จะไม่ชัดเท่ากับการที่มองเห็นชัดทั้งสองตา ข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ stereopsis หรือว่าการมองเห็นภาพสามมิติเนี่ยก็จะเสียไป เนื่องจากการมองเห็นภาพสามมิติปกติจะต้องอาศัยการมองเห็นชัดทั้งสองตา ดังนั้นในคนที่ทำอาชีพ เช่น เป็นหมอผ่าตัด หรือว่าเป็นช่างเทคนิคที่ต้องอาศัยเรื่องของ สาม ดี การมองเห็น สาม มิติชัดๆเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้ทำเป็น monovision นะคะ ข้อเสียข้อที่ สาม ก็คือ monovision เนี่ยจะไม่ได้มีฤทธิ์ช่วยในการมองใกล้อยู่ได้ตลอดไป สายตายาวตามอายุเนี่ยกลไกของมันก็คือจะเสียการมองใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุที่มากขึ้น ดังนั้นค่าสายตาสั้นที่เราเหลือเอาไว้ใช้มองใกล้ของ monovision เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะไม่พอและในการที่จะช่วยในการมองใกล้ สุดท้ายเมื่อมีสายตายาวตามอายุเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะต้องกลับมาใส่แว่นสำหรับการมองใกล้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจการทำ monovision สามารถที่จะปรึกษากับจักษุแพทย์ก่อนได้นะคะ เพราะว่าอาจจะต้องใส่เป็น contact lens เพื่อจำลองสถานการณ์ monovision ดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ เช่นทำ monovision แล้วรู้สึกปวดหัวนะคะ รู้สึกว่ามองแล้วเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ อันนี้ก็เลยแนะนำให้ลองใส่ contact lens ดูก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำ monovision นั่นเองค่ะ ประเด็นที่ สอง ในการทำ refractive surgery ในคนที่อายุเริ่มเยอะเนี่ยก็คือเรื่องของต้อกระจกอย่างที่เราทราบกันนะคะ ต้อกระจกเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเมื่อเราอายุเริ่มเยอะใช่ไหมคะ โดยปกติเนี่ยก็จะเริ่มเป็นที่อายุประมาณ ห้าสิบ ปีเป็นต้นไป ดังนั้นในคนที่ทำ refractive surgery ในอายุที่ค่อนข้างเยอะเนี่ย เช่นทำอายุ สี่สิบห้า อีก ห้า ปีเนี่ยก็จะเริ่มเป็นต้อกระจกแล้วนะคะ พอเป็นต้อกระจกสายตาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนได้อีก ผลในการที่ไม่ต้องใส่แว่นจาก refractive surgery เนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่อง refractive surgery LASIK SMILE PRK ICL ข้อดีข้อเสียของวิธีต่างๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาสาระเนี่ยก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยมีประสบการณ์การทำ refractive surgery ใดๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย.